สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หมอสวัสดีครับพี่หมอ
ยี่สิบเลยอ่ะ
สวัสดีครับพี่นาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หมอนี่โอเคเรามีวิดีโอบันทึกไว้พี่ออนสวัสดีครับ
เวลาเจอกล้องเราจะงอนหมดเลย
เฮ้ยสวัสดีครับพี่นานะครับโอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน What is your name บอกมา
น้อยน้อย
น้อยเอาโอเคอ๋อสวัสดีครับอาจารย์โดม โอ้ยคิดถึงคิดถึงเฮ้ยดูดิพ่อกับลูกเฮ้ย โอเคโอเค ครับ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  สวัสดีนะครับทักทายทักทายสวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีนะสวัสดีครับทุกคนเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห นี่ สวัสดีครับ ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคสวัสดีครับ อันนี้ท็อปอัพที่มาเลยเนี่ย เออ สวัสดีพี่หนูสวัสดีครับโอ้นี่ชีฟอ้าวสวัสดี กล้องกล้องนี้ โอ้ยสวัสดีครับโอ้ยินดีมาคนเดียว อ๋อ สวัสดีเอ้ยเราเจอกันแล้วเนี่ย
เอาถ่าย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 
คิดถึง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 
อย่าไปเอากล้อง
ไม่คิดถึงผมเลยเนี่ย
อ่ะยืนยืนถ่าย
เอาไม่มีไหมไหนไหนไหน
ไหนไหนไหน
เอาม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 าอันนี้ผมเป็นวิดีโอผมเป็นวิดีโอ ผมเป็นวิดีโอนะอ่ะเอากล้องใครเอากล้องใคร โอเค action one อ่ะ action one action two โอเคโอเคเออ อ่าอันนี้กลุ่มกลุ่มอันนี้กันกลุ่มอะไรกลุ่มพระ พระอะไร พระอะไรอันนี้พระอะไรพระมาเออพระมานะครับโอเคนะ
เข้ามานะจะบอก
อ่าเสร็จพี่นกหมดเลยนะเนี่ย โอเคนะครับ โอ้หาหานะครับวันนี้กุญแจเดี๋ยวเข้ากุญแจเอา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  ข้างหน้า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 
พี่ปานอยู่ริมพี่วิเชียนอยู่นี่
ไปฟังอยู่เดี๋ยวผมอยู่นี่ดีกว่าเออนี่ชัดเจน เย่ อ่านะครับ อ้าว วันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เอ ที เค เรียบร้อยแล้วตรวจหมดแล้วนะครับ โอ้ยตายแล้วแม่เอ้ยเอาเอากล้องใคร อันนี้เป็นวิดีโอ เอาเอานกแก้วดีกว่านกแก้วพี่หนูมานี่มานี่มานี่ให้เด็กเขาทำ แก้วถ่ายแก้วถ่าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่หนูลงมานี่ให้เด็กเขาทำ
เดี๋ยวเขาส่งให้
เออก็ส่งให้เออเอาวะ
กล้องมัน
เอ อดี อ่า action one เออ
เฮ้ยหัว หนึ่ง
เย้ โอเค สวัสดีครับกอดทีนึงกอดทีนึงเออนี่ครับนี่อาจารย์เบญจ
รายการที่เรานำมาให้พวกเรานั้นได้มารวม
พร โอเคโชคดีครับ นี่แอดมินแอดมินนะครับ
เราจะไปไหนกันครับ
ไป เย่ล่องเรือยอชต์นะครับ
อ่าล่องเรือยอชต์ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้เราจะพบกับกิจกรรมมากมายสำหรับเราจะไปนะที่ไหนครับที่ไหน
โอเค จริงๆมันต้องเต้นกันก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปเป็นไปเป็นนกพิราบว้า
เอ อวู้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 เอากี่โมงดีสิบสิบห้านาฬิกาดีไหม
ว เอาเดี๋ยวสิ ได้เลยครับได้เลยครับเราจะไปเป็นนกพิราบบินอยู่ริมชายหาดเขาบอกนกพิราบเป็นนกที่เป็นสัญลักษณ์ของคำว่าอิสรภาพใช่ไหม
ไม่ต้องนอน อิสรภาพ อ่าโอเค
นะนะครับเดี๋ยวเราจะแต่งชุดสีขาวส้มไปทำกันที่ริมชายหาดนะครับใครติดตามนะครับ
โอเค สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ โอ้โหนี่อาจารย์ธนกรพี่แอดสวัสดีครับ อันนี้เป็นวิดีโอเป็นวิดีโอนะเราจะเก็บวิดีโอไว้นะบันทึกไว้อ๋อนี่บารมีนี่ แม่บารมีนะครับสวัสดีลูกอ่าสวัสดีครับโอเคสวัสดีลูกหลาน เออหนึ่งล้านหนึ่งล้านยังไงลูกโอ้เย่ นะครับ ฮานะครับสายฮานะครับเดี๋ยวเราไปหากลุ่มก่อนนะ หาพวกก่อนนะครับ อ่าสวัสดีครับ โอ้นี่ <laughs> พี่ดาบนะครับนี่คือพี่ดาบนะครับพี่ดาบโอเคสวัสดีครับรายงานตัวเรียบร้อยแล้วนะโอเคครับ โอเคสวัสดีครับ อันนี้กลุ่มไหนเนี่ยสวัสดีครับสิงห์บุรีนี่กลุ่มนี้ โอหาดใหญ่โอ้ หาดใหญ่โอ้มากับอาจารย์โดม <laughs> อาจารย์โดมใช่ไหมทั้งกลุ่มเลยโอเคนะครับ อ่าอันนี้น้อง นอนา ใช่แอนเหรอแอด ชื่ออะไรนะ แอ ผมวิเชียรครับโอเคนะครับโอเคเนาะได้รู้จักกันแล้วเนาะ
หล่อด้วย
อะไรนะโอ้ยยืน หล่ออยู่แล้วหล่อแล้วโอเคนะ สู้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  อ่านะครับวันนี้ก็เต็มที่เลยนะครับ สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับแม่อุ้ยสวัสดีแม่อะไรเนี่ยแม่อะไรแม่อะไรแม่อะไรบอกมา
ธิดาค่ะ
ธิดาโอเคเราเคยเจอกันแล้วที่ไหนเราเจอกันที่ไหน
คฤหาสน์ ไปบ่อย
โอเคโอเคนะครับเออสู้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 มองไม่เห็นแต่ใจเราเห็นใจเราเห็นเนาะโอเค
ได้เงินมาแล้วต้องเที่ยวด้วยจริงไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครูยาโคยันดานะครับโคยันดานะครับ
ขอภาพอยู่อะไร
เย้
เย้
จับคู่ยังครับจับคู่ยัง จับคู่เลยนะจับคู่เลยนะจับคู่ นะครับจับคู่ด้วยนะอะไรนะใครไม่มีคู่ โอเคนะครับวันนี้ฮามากเลยนะครับ ครบยัง
เดี๋ยวเรามาเห็นเนาะแล้วก็เราลงฝั่งนี้ครับจะนอนกับใครนะครับเขาจะนอนด้วยได้นะครับเด็กนะครับ เพราะว่าครูก็มีเด็กมาด้วย เด็กจริงๆนะสามขวบ นะ ได้ แต่ถามว่าจิ้งจกทะเบียนหรือเปล่าถ้าตกทะเบียนไม่ได้นะ ห้ามจดทะเบียน
เอานี่นี่อันนี้ของใครเนี่ย
ไหนครับไหนครับ โอ้โหกองอย่างนี้เลยครับอ๋อของสมาชิก
อ๋อเหรอ ได้ไปเอา
นึกว่าใคร
เก็บ ครับบอสมีอะไรช่วยป่ะมีช่วยเลย โอ้ยโอ้ยลูก ไปไปสวัสดีครับเชิญเลยครับสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า